เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่กระทรวงสาธารณสุข นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในฐานะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงประเด็นการทำงานของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ว่าอีก สี่ วันก็ถึงวันเลือกตั้งแล้ว ตอนนี้พรรคภูมิใจไทยไม่มีอะไรต้องกังวล ถ้ายังกังวลก็ต้องเตรียมตัวแพ้แล้ว พรรคภูมิใจไทยเตรียมพร้อมทั้งผู้สมัครและนโยบายอยู่แล้ว ซึ่งทั้งหมดก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องประชาชน อย่างไรก็ตาม หวังว่าพรรคภูมิใจไทยจะได้รับเลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเข้าสภาได้มากที่สุด เมื่อถามถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรประกาศจะขอกลับประเทศไทย จะมีผลอย่างไรกับรัฐบาลปัจจุบัน นายอนุทินกล่าวว่าไม่มีผลอะไร คนไทยทุกคนสามารถเดินทางกลับประเทศบ้านเกิดได้ เข้าออกได้อิสระ หากใครมีข้อจำกัดด้านกฎหมาย ก็ปฏิบัติตามกฎหมาย อย่าไปผูกทุกเรื่องกับการเมือง ซึ่งท่านเน้นว่าอยากกลับมาเลี้ยงหลาน นอกจากนี้เมื่อถามถึงหลังการเลือกตั้ง หากกลับมาเป็นรัฐบาลอีกจะยึดสามกระทรวงเหมือนเดิมหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่ากระทรวงเป็นสถานที่ราชการไม่มีใครสามารถยึดได้ ขึ้นอยู่กับประชาชน การที่สมาชิกพรรคภูมิใจไทยได้เป็นรัฐมนตรีในแต่ละกระทรวงก็มาจากความชอบธรรม มาจากการเลือกของพี่น้องประชาชน ผ่านกระบวนการเลือกตั้ง ยืนยันว่าทุกกระทรวงดีหมด ไม่มีกระทรวงหลักหรือกระทรวงรอง เพราะมีการจัดตั้งมานานแล้ว